สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใส่ลายเซ็นนะครับ ลงในไฟล์ Pdf อย่างง่ายๆนะครับ เชิญรับชมครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมีโปรแกรม Foxit Reader ก่อนนะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเล็กๆนะครับ สามารถหาโหลดได้จาก Google ง่ายๆเลยนะครับ Foxit Reader นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงเมนูด้านบนนะครับ ให้หาตรงคำว่า Fill and Sign นะครับ กดเข้าไปครับ ก็จะเจอกับเครื่องหมายบวกสีเขียวนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ให้กดตรง Import File พอกด Import File เสร็จแล้ว มันก็จะเด้งให้เราค้นหานะครับว่าลายเซ็นเราเก็บไว้ในตรงไดรฟ์ไหนนะครับ ก็ให้กดค้นหาเลยนะครับ บางคนอาจจะเก็บไว้ใน My Document บางคนอาจจะเก็บไว้ใน My Download นะครับ วิธีถ่ายรูปลายเซ็นลงคอมนะครับ ก็เอามือถือถ่ายนะครับ พอเราถ่ายเสร็จแล้ว เราก็ส่งข้อความ Messenger ให้ใครก็ได้สักคนหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เปิด Facebook ในคอม แล้วเราก็เข้าตรงกล่องข้อความนะครับ แล้วก็เปิดข้อความที่เราส่งไปนะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดลงคอมครับ ต่อไปกดปุ่ม Open ระบบนะครับ ตัวโปรแกรมมันก็จะตัดฉากพื้นหลังสีดำออกให้เราเลย ต่อไปนะครับ ให้กดปุ่ม Save พอเรากดปุ่ม Save แล้ว ลายเซ็นนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เราสามารถเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้ พอกดวางปุ๊บ ถ้าขนาดมันไม่พอดีให้คลิกหนึ่งทีครับ แล้วกดตรงมุมลากไปนะครับ มันก็จะสามารถขยายให้พอดีกับความต้องการของเราได้ ถ้าเสร็จแล้วให้กดปุ่มเซฟด้านมุมซ้ายบนนี้นะครับ กดหนึ่งทีมันก็จะขึ้นข้อความมาให้กดตรง Apply All เรียบร้อยครับ ไฟล์ก็จะถูกบันทึกพร้อมกับลายเซ็นใหม่ของเรา แต่ถ้าหากว่าต่อไปเราต้องการลบนะครับ ให้กดตรงสามเหลี่ยมนะครับ เข้าตรง Manage Signature นะครับ แล้วคลิกตรงชื่อลายเซ็นของเราหนึ่งทีนะครับ กด Delete ลายเซ็นก็จะหายไปจากตัวโปรแกรมของเรานะครับ โอเคครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ